สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ค่ำคืนนี้ ใครคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ เขาเป็นใคร เขาคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ แล้วทำไมเขาคิดถึงคุณ คิดถึงคุณแล้วเขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไรกับคุณ เขาเป็นใครคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ แก่แต่ไม่เก่า ดูเขารักคุณมากนะ รักคุณมาตั้งแต่อดีตมาปัจจุบันแล้วก็จะรักคุณไปในอนาคต แล้วเป็นคนที่คุณก็รักเขา เขารักคุณ เป็นความรักที่มั่นคงให้กันและกัน คุณก็คิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ ดูพลังงานคุณและเขาจับมือกันไว้ แบบมั่นคง รักที่มั่นคง คิดถึงคุณ หรือเขาคิดถึงคุณแล้วเขามีความสุข มีคุณอยู่เคียงข้าง จับมือคุณไว้ ยิ้มไปด้วยกัน ดูเขามีพลังความมุ่งมั่น ความอดทน ความรัก ความห่วงใยให้คุณนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะ ดูสายตาที่อบอุ่นมอบให้คุณ คิดถึงคุณจนเขานอนไม่หลับ รักคุณมาก ทำร้าย แต่รักนี้เหมือนมันมีอุปสรรคปัญหา รักมาก แต่มีอุปสรรคแล้วอย่างไร เหมือนเขาคิดถึงคุณ หัวใจเขา ตัวเขา เขาจับมือคุณไว้แล้วมีความสุข เมื่อคิดถึงคุณ รักที่บริสุทธิ์ แต่เป็นพลังงานตัวเขาเอง ถ้ามองดูว่าเขาเป็นใคร เขาคิดถึงคุณ และเขายังมีอุปสรรคปัญหานะ เนี่ย รอบตัวเขายังถูกทำร้าย มีเงาของอุปสรรคปัญหา หรือเขาเคยทำร้ายคุณ คุณทำร้ายเขา เหมือนทำให้ความรักนี้ไม่สมหวังนะ คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ รักมาก เพราะมีพลังงานของเงาของอุปสรรคปัญหาขวากหนาม เหมือนรักที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน รักที่คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขา ยังมีเงาของปัญหาที่เขาต้องแก้ไข คอยติดตาม ทำให้คุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน ยังไม่สมหวัง แต่เขามีความรักที่จริงใจบริสุทธิ์ใจให้คุณ และเขาว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีความจริงใจบริสุทธิ์ใจให้เขา แล้วเขาจะทำอย่างไร คืนเข้าหอ คุณอยู่ในหัวใจเขา เขาเหมือนเขาต้องการที่จะใช้ชีวิตกับคุณ อยู่กับคุณ มีคุณอยู่เคียงข้างเขา พูดคุยกับคุณ ปรึกษาเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิต ความมั่นคงก้าวไปข้างหน้า มีคุณอยู่เคียงข้าง คุณคิดถึงคุณ คิดถึงเวลาที่จะใช้ชีวิตกับคุณ อยู่กับคุณ หรือคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาที่มีคุณ เคยพูดคุยกับคุณ วางแผนชีวิตไว้กับคุณ ด้วยความจริงใจ บริสุทธิ์ใจที่คุณมีให้เขา แล้วเขาคิดถึงคุณ เพราะมีพลังงานความบริสุทธิ์ใจอะ เหมือนแม่รักลูก พ่อรักลูก รักที่ ด้วยรักมีพลังงานของความเมตตา ความอบอุ่น ความจริงใจ รอ คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ แต่ต้องรอคอย รอเวลา รอที่จะได้พบเจอกับคุณ รอที่จะโทรหาคุณ รอที่จะเดินทางมาหาเนี่ย ยังมีพลังงานรอ แต่เขาพลังงานที่มีความมั่นคงให้กับคุณ หัวใจเขารักคุณมาตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันและไปในอนาคต มีคุณ คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ มีพลังงานของเงาของอุปสรรคปัญหาคอยขัดขวางความรักระหว่างคุณกับเขา หรือเป็น แล้วเขาจะทำอย่างไรอะ เพราะดูเขารักคิดถึงคุณ แต่มีพลังงานของการต้องรอ ยังมีความรักยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไขระหว่างคุณกับเขานะ เนี่ย เงาของปัญหาการถูกทำร้าย ให้ความรักนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันยังไม่สมหวัง กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาในอดีต หรือส่งมาถึงณปัจจุบันนี้ ง้อ เขาจะมาง้อคุณ คุณกับเขางอนกัน ง้องอน การงอน การง้อ คิดถึงคุณจะมาง้อ มาพูด มาคุย มาบอกให้คุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เนี่ย เกิดอุปสรรคปัญหาว่าเป็นอย่างไร ควรจะทำอย่างไร แก้ไขอย่างไร จะมาพูดมาคุยกับคุณ คิดถึงคุณ และเขาต้องการให้คุณง้อเขา เขางอนคุณ คุณงอนเขา แล้วก็คิดถึง แต่ก็งอน การไม่ยอมกัน ต้องคอยให้คุณง้อก่อน คุณก็คอยให้เขาง้อ พูดก่อน ยังมีปัญหาอยู่ย้ำซ้ำ เนี่ย ถูกล้อเลียน ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ ต้องทำ ต้องรับผิดชอบ ทำให้เขาคิดถึงคุณ คิดถึง จนนอนไม่หลับ แต่ก็ยังแคร์เรื่องอื่น เป็นอุปสรรคปัญหาที่เขาต้องออกจากปัญหา เป็นรักที่จริงใจ บริสุทธิ์ใจให้คุณ มนต์ดำอ่ะ มีอุ่นนี้ก็ยังย้ำซ้ำ มีอุปสรรคขวางหนาม แต่เขาจะทำทุกวิถีทาง เพื่อเอาชนะปัญหา เอาชนะใจคุณ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ว่าด้วยมนต์ ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ว่าด้วยคาถา แต่เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ใจ รักที่จริงใจให้ เหมือนไม่ทำร้ายคุณ มอบความรักที่ดีให้คุณ ก็คิดถึงความดีของคุณด้วย ดูพลังที่อยู่ในหัวใจเขาทำให้เขาคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ ความจริงใจที่คุณมีให้เขา เตรียมพร้อม เขาเตรียมพร้อม วางแผนชีวิต คิด ที่จะเดินทางมาหา ติดต่อมาหา หรือจะสร้างครอบครัวกับคุณ มีคุณ สร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีกันและกัน ชีวิตที่สวยงามนะ คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับว่าเขาจะต้องมีคุณอยู่เคียงข้าง สร้างครอบครัว มีลูก พ่อแม่ ชีวิตที่สวยงามยิ้มไปด้วยกัน คุณเป็นกำลังใจให้เขา ที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนาม สองเรารู้กัน คุณกับเขารู้กันสองคน คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ แล้วคุณเองก็คิดถึงเขา แค่มองตาก็รู้ใจ คุยกันทางเสียงเพลง แต่รักนี้ต้องรอคอยก่อน รอ แล้วแต่ละคนละท่านที่ต้องรอ รอเวลาที่เหมาะสมที่จะได้อยู่ด้วยกันเดินทางมาหา หรือบางคนบางท่านดูนิ่งๆ รอที่จะโทรหาติดต่อมาหามาพูดมาคุยกับคุณ ต้องรอ แล้วก็อยู่ในใจคุณ คุณอยู่ในใจเขา คิดถึงคุณ จนนอนไม่หลับ เป็นพลังงานคุณรู้ว่าเขาเป็นใคร แล้วคุณกับเขางอนกัน แต่เขาเริ่มถ้าไม่งอนก็จะเป็นพลังงานที่จะเดินทางอย่างมีคุณ อยู่เคียงข้างคุณ พูดคุยกับคุณ รู้กันสองคน คุณกับเขารู้กันสองคน ขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน ใต้สำรับ คิดถึง ต้องการที่จะสร้างครอบครัว ดูเขาวางแผนชีวิตไว้แล้วเนี่ยเตรียมพร้อมละ ที่จะนำรักที่ดีมาให้คุณ พูดคุยกับคุณหรือมาขอคุณแต่งงาน ขอคุณมั่นหมาย หรือขอความรัก ขอพัฒนาความรักไปกับคุณ เขากำลังพูดคุยกับตัวเขาว่าจะคิดจะพูดกับคุณว่าจะทำอย่างไรต่อไป แต่ต้องไกลห่างจากอย่างเข้าใจ ไกลห่างกัน ต้องจากกัน คิดถึงคุณ พลังงานที่ดีมาให้คุณ แล้วเรามาดูพลังงานตัวเขาเป็นอย่างไรนะตอนนี้ พระนางเบญจกัลยาณี ดูเขาคิดถึงคุณ ต้องการความรักความอบอุ่นนะเพราะใบนี้พูดถึงความดูหล่อดูสวย ดูมีเสน่ห์อยู่ใกล้แล้วมีความสุขใจบุญ นะผู้ให้ผู้เสียสละโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พระนางเบญจกัลยาณีความงาม ทั้งกายและใจ มีความสุข สร้างครอบครัวที่อบอุ่น รจนากับสังทอง ความแตกต่าง เขาว่าคุณกับเขาแตกต่างกัน เพราะพลังงานเทพพระอังคารต้องเผชิญอุปสรรคขวากหนามณตอนนี้หรือเรื่องราวที่ผ่านมาตอนนี้เพื่อความมั่นคงในอนาคต ช่วงเวลาที่เขาต้องเผชิญ และระหว่างคุณกับเขาต้องเผชิญอุปสรรคขวากหนาม มีเป้าหมายในชีวิตต้องอดทนนะตอนนี้ ช่วงเวลาต้องอดทนต้อง มุ่งมั่นเอาชนะอุปสรรคได้ถ้าด้วยจิตใจที่เข้มแข็งด้วยไม่ยอมแพ้ใช้สติปัญญาความสามารถค่อยคิดค่อยแก้ไขในที่สุดก็บรรลุเป้าหมายได้อยู่ด้วยกัน ตามที่เขาวางแผนชีวิตไว้ ถึงแม้คุณกับเขาแตกต่างกันหรือความรักน่ะหรือพลังงานสลับกันได้หรือคุณและเขา ไม่คนใดคนหนึ่งคุณกับเขาต้องมี ในช่วงเริ่มต้นในความรักต้องมีอุปสรรคขวากหนามในความคิด การใช้ชีวิตแต่ในที่สุดก็จะ เหมือนปรับตัวเข้าหากันได้ปรับความเข้าใจกันได้ เขาคิดอย่างไรกับคุณ พระพิฆเนศราชาโชค เขาต้องการพูดคุยกับคุณนะรักนี้ต้องพูดคุยแล้วเขาว่าตัวเขาเอง เหมือน ดูลังเล แล้วคิดถึง มีเรื่องราวที่ต้องเผชิญต้องแก้ไขรักนี้ต้องได้พูดคุยกันปรับความเข้าใจกันหรือบางทีเหมือนทั้งคุณและเขาอะไม่คนใดคนหนึ่งอีกเหมือนมีความแตกต่างกันอยู่ต้องปรับตัวเข้าหากันบางครั้งก็ดูสนใจความรักเอาใจใส่คนรักบางทีก็เหมือนสนใจเรื่องอื่นเรื่องงานมากกว่าคนรักความรัก เพราะดูพลังงานหรือเขาเองว่าเขาตัวเขาอะ ยังต้องแคร์เรื่องอื่นสิ่งอื่นต้องรับผิดชอบต้องแก้ไขหรือไม่เขาว่าตัวคุณเองอะ ยังแคร์เรื่องอื่นสนใจเรื่องอื่น มากกว่าความรู้สึกเขา แต่เขาก็คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ เพราะมีพลังงานที่ ทำให้ความรักนี้ยังไม่สมหวังยังอยู่ด้วยกันไม่ได้ยังมีเรื่องราวที่ต้องแก้ไข ทั้งคุณหรือเรื่องตัวเขาเองอ่ะมีสิ่งต้องแคร์ต้องรับผิดชอบและคุณเอง ทำให้ต้องไกลต้องห่างต้องมีเรื่องที่ต้องแก้ไขก่อน แล้วจะทำอย่างไร ต้อง พระอสุรินทร์ราหู ความเศร้าความเสียใจอุปสรรคขวางหนามรักที่ต้องอดทน ค่อยคิดค่อยแก้ไขเพื่อเอาชนะอุปสรรคปัญหา กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาณตอนนี้เพื่อความมั่นคงในอนาคต ท้าววิรุฬหก ด้วยตัวเขา หรือทั้งคุณและเขาต้องรอคอย รอคอยความสุขความสำเร็จสมหวังด้วยความสุขุมเยือกเย็น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่เกิดขึ้นกับคุณแล้วแต่ละคนละท่านที่มีปัญหา ด้วยสติปัญญาความสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ตัวเขาเองและเขาว่าคุณน่ะเฉลียวฉลาดเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆ ในที่สุดก็จะสมหวัง แต่ต้องรอคอยความสมหวังด้วยความสุขุมเยือกเย็น นี่ก็ย้ำสามพระทักษะ ยังออกจากปัญหาไม่ได้ รักที่ยังไม่สามารถลงเอยกับคนรักได้อย่างง่ายดายนัก แต่คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ ต้องอดทน ต้องรอคอย ช่วงเวลาที่ต้องเผชิญอุปสรรคขวากหนาม เพื่อหาทางออก เวลานี้ต้องอดทน แล้วเขาจะเอาชนะอุปสรรคและเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาต้องเอาชนะอุปสรรคปัญหาก่อนในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกันรจนากับสังทองอะ อุปสรรคขวากหนามในการคบกันการใช้เวลาแต่ในที่สุดก็จะได้อยู่ด้วยกัน ได้เป็นคู่กัน เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลข12หมายเลข20หมายเลข3หมายเลข11หมายเลข8หมายเลข7หมายเลข8หรือไม่ก็เกิดปีมะแม่หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดวันอังคารหรือไม่ก็เกิดปีกุล ตอนนี้ยังเหมือนแต่เขารักคุณอะรักที่ดีความอบอุ่นมาให้คิดถึงคุณ อยู่ใกล้คุณนำความสุขความสงบมาให้คุณ แล้วเขาเหมือนพร้อมที่จะต่อสู้นะตอนนี้เพื่อความมั่นคงในอนาคต เพราะแต่รักนี้ต้องมีอุปสรรคขวากหนามก่อน ต้องรอคอย ช่วงเวลาต้องเอาชนะอุปสรรคปัญหา เรามาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ไพ่อยากบอกอะไรคุณตัวคุณตอนนี้พระพิรุณ ความสุขความร่มเย็นใครอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขนะคุณมอบความสุขคุณใจดีใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อให้ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุขหรือคุณต้องการความสุขความสงบความร่มเย็น รักที่ใช้เวลา หรือคุณเองเคยผิดหวังเสียใจทำให้คุณใช้เวลาในการคิดการตัดสินใจที่จะเลือกคนรักความรัก เมื่อถึงเวลารักคุณต้องใช้เวลาพระพิรุณในที่สุดก็จะสมหวัง เวลา แล้วอย่างไร แสงสว่างดวงอาทิตย์อ่ะการเริ่มต้นชีวิตที่ดีปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่ เรื่องราวดีๆรอคุณอยู่เรียนรู้จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาคุณใช้เหตุและผลในการเลือกคนรักความรักเพราะวันนี้แสงสว่างความสุข ความสงบความร่มเย็นเกิดขึ้นกับคุณ ทำให้คุณหรือไม่ก็ตัวคุณเองเรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมานะ เนี่ยคือเขาคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ และความคิดถึงต้องใช้เวลา เพราะไปนี้ก็ย้ำซ้ำพระพิรุณ เวลาและคุณกำลัง คุณคิดวางแผนชีวิตการเริ่มต้นนะ เรียนรู้เริ่มต้นใหม่ คิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะนะเคลื่อนไหวไปในทางที่ดี ชีวิตคุณไปในทางที่ดี ได้ดังที่คุณคิดคุณหวัง คุณต้องการในความสุขความสำเร็จความสมหวัง แล้วใช้เหตุผลในการเลือกการตัดสินใจในเรื่องความรัก ยังไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆ ได้ดังที่คิดพระศิวะ ยังมีมุมหักเหเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณมีพลังอำนาจมากมาย ที่จะตัดสินใจที่จะแต่ก็ไม่บังคับ ไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ได้อะ ในชีวิตในความรักนี้ ด้วยความอดทน ความเข้มแข็งเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ได้ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งอะเด็ดเดี่ยวมั่นคง ด้วยความรักคุณไพ่ก็ย้ำซ้ำนะนี่ก็ใช้เวลาเนี่ยใช้เวลา แล้วคนรักความรักที่มาสนับสนุนช่วยเหลือคุณแล้วคุณเหมือนต้องการคนรักที่เขาต้องยอมรับสนับสนุนในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำแล้วเขาต้องอดทนอนอ่อนผ่อนตามกับคุณ พระกฤษณะ รักที่อยู่ในใจเพาะบ่มเป็นต้นกล้ารอการเจริญเติบโต ในอนาคตจะสมหวังเพราะเป็นเด็กอะการเริ่มต้นแล้วค่อยคิดค่อยแก้ไข ความสุขความสมหวังรออยู่ แล้วไพ่จะบอกอะไรกับคุณ เทพเสาร์นี่ก็ย้ำซ้ำ ช่วงเวลาต้องเผชิญอุปสรรคขวางหนามทั้งคุณและเขานะ แล้วก็คิดถึงแล้วคุณเองก็คิดถึงเขาจนนอนไม่หลับ รักนี้ต้องใช้เวลาหรือช่วงเวลาต้องเผชิญ ต้องใช้ความใจเย็นสุขุมรอบคอบ เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงหวาดระแวดระแวงภัยมากมายเข้ามา ให้แก้ไข ให้เลือกให้ตัดสินใจ เวลาจะพิสูจน์ในความรัก ให้ความอดทน ในความรักหรือเป็นความรักที่คุณกับเขาทะเลาะเบาะแว้งง้องอนกันอยู่ตลอดเวลาเหมือนไม่รักกัน แต่ก็รักกัน คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ เวลาใช้เวลาเพื่อสร้างครอบครัวความรักที่มั่นคง แต่ไพ่บอกว่าเรียนรู้ก็จะสมหวังความสุขความสมหวังรออยู่แสงสว่างดวงอาทิตย์อะ มีพลังคุณมีพลังอำนาจได้รับการช่วยเหลือ เพื่อปรับปรุงแก้ไข การเริ่มต้นชีวิตเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวคุณเองใหม่ เพื่อเอาชนะอุปสรรคปัญหาแล้วคุณมีคนรักที่อยู่ในใจคุณ แต่คุณค่อยคิดค่อยแก้ไข แล้วอย่างไรเพราะรักนี้ใช้เวลาแล้วจะทำอย่างไร ห้วงแห่งความรักตกหลุมรัก เทพสุขอ่ะ พบกับความสุขความสมหวัง แต่ระวังความลุ่มหลงใจคุณเอง เวลามีทุกข์ก็อย่าหลงทุกข์ เวลามีสุขก็อย่าหลงกับความสุข ทศกัณฐ์ออกรบ อุปสรรคขวางหนาม ต้องอดทน ใช้เวลาในการเลือกการตัดสินใจ แล้วโชคชะตาดีๆ ก็จะหมุนเวียนเข้ามาในชีวิตคุณในอนาคต ตอนนี้ยังมีอุปสรรคที่ต้องแก้ไขทำให้คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ แล้วคุณเองก็คิดถึงเขา หรือรักนี้เขาคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ แต่ก็ทำให้ความรักนี้ยังไม่สมหวังได้ดังที่คิดอะถึงแม้เขามีพลังอำนาจในตัวเองมากมาย มีความสามารถทำได้ดังที่คิด แต่ด้วยเหตุการณ์ ด้วยสถานการณ์ต้องรอคอย ถึงจะสมหวัง แม่หมอจับเพิ่มอีกใบ โมลา ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ รักที่ต้องยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบ ในการคิดตัดสินใจ หรือมีคนที่เขารักคุณคิดถึงคุณ ถ้าเขาทำผิดกับคุณนะ เขาจะทุกข์มาก แล้วเขาคิดได้แล้วว่าเขาทำผิดกับคุณทุกข์ วิตกกังวลคิดถึงคุณ หรือถ้าคุณทำผิดกับเขา แต่เขาก็ทุกข์เสียใจ แล้วต้องแต่เขารักอะรักที่ต้องพูดคุยปรับความเข้าใจกันรอคอยเรียนรู้พัฒนาน่ะพบแสงสว่างรออยู่ หรือตัวคุณเองนะเป็นคนที่ยอมรับและสนับสนุนในสิ่งที่คุณรัก คนที่คุณรักทำอะคุณเป็นคนที่อดทนอ่อนผ่อนตามกับคนรัก แต่ในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กันนะเพราะรจนากับสังทองอะมีความแตกต่างนะแต่เป็นคู่กันนะไปจากกันไม่ได้ แม้พลัดพรากไกลห่างอุปสรรคขวางหนามมากมายในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกัน เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลข4หมายเลข1หมายเลข13หมายเลข6หมายเลข7หมายเลข6หมายเลข30หมายเลข32หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์หรือไม่ก็เกิดราศีพฤษภหรือเกิดเดือนพฤษภาคม หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์ หรือไม่ก็เกิดวันพุธ คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับ แต่เขารักคุณคิดถึงคุณแล้ว นางฟ้าจะบอกอะไรกับคุณ จะเป็นอย่างไร ในความรักนี้เกิดอะไรขึ้น นางฟ้าบอกว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ครั้งใหญ่เข้ามาในชีวิตคุณ แล้วจะพบกับความสุข ต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ เปลี่ยนแปลง แล้วคุณจะพบกับความสุขใต้สำรับ เลือกทิศทางให้คุณคิดปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เลือกทิศทางใหม่ คิดใหม่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ครั้งใหม่ ครั้งใหญ่ แล้วคุณจะพบกับความสุขเข้ามาในชีวิตคุณ